ตั้งแต่การเริ่มการชุมนุมนะครับ อันนี้ก็จากสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว
เรื่องการยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งเป็นการยื่น อภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ เป็นรายบุคคล โดยจะทำการยื่นญัตติครั้งนี้ ในวันจันทร์ที่ 25 มกราคม เวลา 10 นาฬิกาที่อาคารรัฐสภานะครับ ซึ่งเราคาดว่าเนี่ย หลังจากการยื่นญัตติแล้ว ประธานสภาเองจะใช้เวลาตรวจสอบญัตติ ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน 7 วัน นะครับ หลังจากนั้นประธานสภาจะส่งญัตตินี้ไปยัง รัฐบาล ครับ รัฐบาลก็จะพิจารณาญัตติแล้วรีบส่งกลับมานะครับญัตตินี้ผมเรียนว่าเป็นญัตติด่วน
แม้จะอยู่ระหว่างการรับมือโควิด-19 แต่ฝ่ายค้านก็เร่งเครื่องลงมติยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล 25 มกราคมนี้ จึงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าฝ่ายค้านกำลังยึดกลยุทธ์ว่าด้วยการตีเหล็กเมื่อแดงกินแกงเมื่อร้อน เพราะหลักการและเหตุผลของญัตติอ้างอิงถึงความล้มเหลวบกพร่องผิดพลาดในการรับมือกับโควิด เศรษฐกิจกับการเมืองจนเป็นเหตุให้ประเทศเสียหายและเกิดกรณีทุจริตคอร์รัปชัน
การเข้าตรวจค้น
รัฐมนตรีรายบุคคลตามรายงานจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านอ้างอิงถึงรัฐมนตรี
ผู้ต้องสงสัยจับกุมอะไรต่างเหล่านี้เป็นอย่างไร ก็ต้อง
10 คนค่ะ
ซึ่ง
อย่างกรณีโควิดและเศรษฐกิจจะอภิปรายกันตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปจนถึงรองนายกรัฐมนตรี
ได้ รัฐบาลก็ได้วางแผนแล้ว
ทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายวิษณุเครืองาม นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และนายอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งนายอนุทินนะคะก็จะถูกอภิปรายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมรัฐมนตรีช่วยว่าการนายสาธิตปิตุเตชะ รวมไปถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ขณะเดียวกันนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล คือนายพุทธิพงษ์ปุณกัน จะถูกอภิปรายเรื่องสิทธิและเสรีภาพการแสดงออกทางการเมือง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ส่วนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะอภิปรายพุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งหมายถึงนายศักดิ์สยามชิดชอบค่ะ แต่ภายใต้กลยุทธ์ตีเหล็กเมื่อแดงกินแกงเมื่อร้อนที่ฝ่ายค้านชี้ว่าคิดจะทำการใดต้องทำให้ถูกจังหวะ ก็กำลังกลายเป็นข้อสังเกตถึงสถานะของพรรคแกนนำฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยอยู่ด้วย เพราะทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในพรรคเองก็อยู่ในจังหวะ disrupt ยานีไว้คูข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน